หะดีษที่ 28 การเชื่อฟังและปฏิบัติตาม จากท่านอบูนะฮีอัลอิตบาตอิบนุซาริยะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตักเตือนเราด้วยการตักเตือนหนึ่งที่ทำให้จิตใจหวาดหวั่นและน้ำตาเอ่อล้น แล้วพวกเราก็กล่าวว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ประหนึ่งว่ามันคือคำตักเตือนของผู้จะจากลาดังนั้นท่านจงสั่งเสียให้แก่พวกเราเถิดท่านกล่าวว่าฉันขอสั่งเสียพวกท่านให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเกียรติและสูงส่งยิ่งและจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามถึงแม้ว่าทาสคนหนึ่งจะปกครองท่านก็ตามและหากผู้ใดผู้หนึ่งในหมู่พวกท่านมีชีวิตยืนยาวต่อไปเขาก็จะได้พบกับความขัดแย้งอันมากมายดังนั้นพวกท่านจงยึดไว้ซึ่งซุนนะห์แนวทางของฉันและซุนนะห์ของบรรดาคอลิฟะห์ผู้ทรงธรรมที่ได้รับทางนำจงกัดมันด้วยฟันกรามและพวกท่านจงพึงระวังต่ออุตริกรรมทั้งหลายในศาสนาเพราะทุกๆอุตริกรรมบิดอะห์นั้นคือความหลงผิดและทุกๆความหลงผิดนั้นอยู่ในไฟนรกหะดีษบันทึกโดยอบูดาวูดและอัตติรมิซีและท่านกล่าวว่าหะดีษนี้อยู่ในระดับฮาซันซอฮีฮ์